สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ พามาดูรถหว่านข้าวนะครับผม ไทยทำนะครับ ไทยผลิต แล้วก็งบไม่เท่าไหร่นะครับ คืองบจากของเหลือใช้ภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาเติมข้าวสักนิดก่อนพามาดูหว่านข้าวอย่างเดียวเลยนะ <laughs> เติมข้าวนะครับ เติมข้าวก็ เป็นเครื่องหว่านปุ๋ยที่ว่าพวกเราใช้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเขาเป็นระบบไฟฟ้า สายเองอัตโนมัตินะครับ ไม่ได้อัตโนมือนะ ข้าวเต็มแล้วนะครับ ปล่อยปุ๋ย ปล่อยข้าวนะไม่ใช่ปล่อยปุ๋ย ไฟฟ้านี่หวงสายแล้วนะครับ นี่นะครับผม ล้อหน้า2ล้อนะครับล้อหลัง1ล้อ ขับเคลื่อนด้วยเป็น หมาย เหมือนกับหัวทดของเกียร์นะครับผม หว่านได้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ เลี้ยวไปแล้ว เราก็จะวนกลับที่เดิมไปเลยนะครับ นี่นะครับผม ไปช้าๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบ แบบนี้ไม่มีเหนื่อยแน่นอนนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆนะครับสบายๆ ไปดูถังนะครับจะใช้เวลานานหรือเปล่านะอ๋อเร่งไปแล้ว ถังเล็กไปนะเดี๋ยวอยู่ในช่วงทดลองนะครับ เดี๋ยวพี่เขาอาจจะเป็น อนาคตอาจจะเป็นถังที่ใหญ่กว่านี้นะครับ เพื่อที่ว่า จะได้ เยอะๆนะครับจะได้หว่านไปได้ไกลๆแล้วก็ทีละปริมาณหลายๆนะครับ เปลี่ยนข้าว เติมข้าวแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับผม เล็งมาแล้ว ก็ถือว่าสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับชอบเลยอ่ะ <laughs> ถึงมันอาจจะไม่เร็วนะครับถึงมันอาจจะไม่ไวแต่ว่ามันก็เข้าตากรรมการนะครับ อย่างผมนี่แหละ คือหัวคิดคนเราทุกวันเนี่ย วิวัฒนาการอาจจะสร้างมาแบบไม่ได้ไวมากอะไรมากแต่ว่ามันทำให้เราสบายขึ้นนะครับสะดวกสบายขึ้นแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเจอน้าลมๆนะครับครึ่งหน้าแข้งหรือเคียงหัวเข่า ผมเล่นเลยแหละว่าบ่นกันแน่นอนนะครับ บ่นกันว่าโอแปลงนี้ลมไม่รับเดินยาก แต่ว่าถ้าเจอเจ้าตัวนี้ไปได้ทุก สภาวะของ พื้นที่นะครับเขาเรียกว่า อะไรนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละไปได้ทุกที่นะครับหลมไม่หลมก็ ไปได้นะครับ เลยข้าวจะหมดหรือยัง เขย่าเขย่า หว่านปุ๋ยเนี่ยผมว่าน่าสบายเลยนะเนี่ย แล้วก็ล้อเล็กนะครับไม่เหยียบเข้านะครับอย่างอันนี้นะ แล้วก็มีไม่ต้องกลัวว่าจะเหยียบเพราะว่าก็มีที่แหวกนะครับจะสังเกตว่าจะมีลูกศรอยู่ที่หน้าล้อนะครับ อย่างนี้ไม่เหยียบเข้าแน่นอนนะครับ เลี้ยวมาแล้ว เสร็จ บิงนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ หน้าสุดท้ายแล้ว ใช้เวลาก็ไม่นานนะประมาณสัก10 นาทีได้นะครับเติม3รอบ เติมไปแล้วครั้งที่3ต่อไปก็จะเป็นครั้งที่4นะครับ นี่นะ เขย่าเขย่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ สม่ำเสมอนะครับ <laughs> สุดยอดไปเลย เติมข้าวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ